ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขาย ID เกม RoV เพจดี รีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ID ให้เลือกเริ่มต้นแค่ 30 บาท ฮีโร่เยอะ rune ครบ สกิน rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เอาละครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าสกินถาวร ราคาสุดปังนะครับรู้สึกว่ากิจกรรมนี้สมมติมี 100 คูปองจัดสกินไหนดีวันนี้ทีมซีมีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับก็ราว 6 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโดยกิจกรรมนี้ก็จะง่ายๆทุกคนสกิน legend แล้วก็สกินที่คุณเห็นเมื่อกี้นี้นะครับลดราคาทันทีเหลือ 99 คูปอง และสามารถเลือกได้เลยนะอยากได้สกินไหนนะครับแล้วก็มีพวกสกิน limited บางส่วนลดราคาเหลือ 49 คูปองด้วยนั่นเองนะครับถ้าถามว่าคุ้มไหมคุ้มสุดๆทุกคนถ้าถามว่าพี่ครับแล้วที่เนี่ยเอาสกินไหนดีครับพี่ถ้าส่วนตัวนะผมก็แนะนำว่าคุณเป็น main ตัวไหนคุณก็จัดตัวนั้นไปก่อนละกันนะแต่สมมติแบบไม่รู้จะคิดอะไรออกนะถามว่าสกินไหนมันมีมูลค่าสูงสุดนะ ผมเนี่ยส่วนตัวที่ผมชอบสกินนี้ทุกคน สกินนี้ของอาเซนกานะครับเนี่ยผมว่าโอเคมากเลยนะผมชอบรูปมันอะไรเงี้ย ผมชอบรูปมันนะรูปมันดูน่ารักดีอะเข้าใจปะ ถึงผมจะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็เถอะนะครับแต่ว่ามันน่ารักนะจริงมันน่ารักดูดิ มันน่ารักก็จริงดูเห็นโมเดลเห็นอะไรแล้วมันน่ารักนะ <laughs> มันน่ารักจริงทุกคนผมก็เลยแนะนำเป็นสกินนี้นะฮะสำหรับสกินของพวก ใครนะเนี่ยไฮเตะก็คุ้มนะครับเพราะปกติแล้วสกินที่มาจาก Valor Pass หรือว่าสกิน legend เนี่ยราคาปกติจะอยู่ประมาณ 200 คูปองนะทุกคนนะแต่ครั้งนี้เนี่ยหลังจากราคาถูกกว่าปกตินะลดลงมาเหลือ100 คูปองนะโอ้โหเรียกว่า ค่อนข้างจะโอเคนะสกินไฮเตะผมมีกี่สกินละจัดสักสกินจะเป็นอะไรไป โอ้ยมีต้นซากุระแบบหล่อมแหลมด้วยอะ <laughs> เอาดีวะขออนุญาตด่วน ฮายาเตะเนี่ยสกินที่มีเอฟเฟกต์สกินเนี่ยมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6เฮ้ยสกินนี่ออกไปแลกเหรอเนี่ยโอ้จบแล้ว พอไปแลกสกินไหนถ้าสกินนี่แหละในกิจกรรมอัปเกรดสกินนะทุกคนไม่นะ แล้วก็7โอเค จัดเลยไหมเนี่ยคือสกินไฮเตะผมก็มีเยอะอยู่แล้วทุกคนผมจะสุ่มทำไมวะ โอเคคิดก่อนแล้วกันนะเขาคิดก่อนแล้วกันนี่โอเมนก็น่าสนใจทุกคนนะสกินนี้ก็เป็น Valor Pass เหมือนกันทุกคนแถมสวยด้วยนะดูดิโอ้ my god แต่ถ้าผมแนะนำเป็น อาเซนกากับโอเมนแล้วกันนะสองตัวนี้นะฮะสำหรับใครคิดว่า skin ไหนคุ้มที่สุดก็สามารถมาบอกกันได้แล้วกันนะขออนุญาตดู skin ของไอรีก่อนแล้วกันนะว่าไอรีผมมีแล้วหรือเปล่านะครับไอรี แต่ skin ไอรีเนี่ยเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยเล่นนะแต่ผมได้แต่ skin แรงๆของไอรีทั้งนั้นทุกคนอย่างเช่น skin เนี้ย พูดก็พูดเถอะ มันจะเกินไปอะนะหัวหน้าโอ้ยสวยเกิน นี่ skin หนาวอนะนี่มี skin นี้เหรอวะ ไอ้ยาไปได้มาตอนไหนไม่รู้เลย แล้ว <laughs> skin มาหลอดมีอย่าง skin ไม่ใช่มาหลอดไอรีผมมีอย่างเยอะจริงโอ้โหอย่างลืมเฮ้ยรูปคล้ายๆกับอันนี้แหละพาทุกคนไปดูแล้วกันว่า skin ของไอริ skin นี้เป็นยังไงนะครับก็ไอริตอนนี้ถามว่าติดพวกมีนักแข่งเล่นเยอะไหมก็มีเล่นบ้างนะป่าปลายไม่ได้หายไปเลย แต่ว่าก็มีคนเล่นเยอะเยอะมีคนเล่นอยู่นะผมด้วยความที่ผมว่า มันเป็นตัวที่ พิวแล้วกันและเป็น true damage ถึงแม้ว่ามาหลอดจะ true damage เยอะกว่า แต่ว่าไอริมันพิวมากกว่านั่นเองนะครับแค่นั้นแหละผมว่าแต่ยังไงผมว่ามาหลอดมันดีกว่า skill มาหลอดแม่ง AOE ตัวนี้แม่งได้แค่ความพิวทุกคนนะนี่เอฟเฟกต์ธรรมดาผมเป็นสีแบบ ตีไปแล้วมีแบบคลื่นซัดขึ้นมานะดูดิจริง จริงจริง skill หนึ่งซื้อเข้าไป ซื้อเข้าไปนี่กงจักเป็นดอกบัวรื้อเข้าไป รื้อเข้าไป skill สองบริสบริสนี่ skill สองสวยอ่ะเฮ้ยสวยจริงมีตัวหนังสือขึ้นด้วยอ่ะ โอ้ยสวยสวยสวย นี่ ultimate skill ตั้ม ว้าวตั้ม Battle Pass ซีซั่นนี้สวยนะ Battle Pass ช่วงหลังๆมาเนี่ยคือโคตรกากแล้วทุกคน โบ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  โบโบโบ โบโบ โคตรอึดอะขนาดเวล3ห่างกัน2เวลแม่งแข็งไปไหนไม่รู้ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ skin ของไอรี skin นี้นะครับก็สวยนะทุกคนดูดิเบอร์ เบอร์นะครับก็ได้อยู่แหละแต่ว่าผมมี skin อื่นอยู่แล้วไง <laughs> ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครคิดว่า skin ไหนสวยที่สุดก็สามารถมาบอกกันได้นะว่า skin ไหนสวยสุดนะแต่ให้เชียร์เนี่ยผมเชียร์เป็นอาเซนกานะแต่ว่าด้วยความที่อาเซนกานะทุกคนไม่ใช่ผมเมื่อวานผมลองวิจัยฮีโร่ดูแล้วลองเล่นในโหมด สร้างเล่นกับบอทอะสร้างโหมดทดลองฮีโร่อะอาเซนกาผมว่ามันเป็นตัวที่ damage AOE นะแต่ว่าไม่ค่อยเก่งกับแท้งเท่าไหร่ทุกคนซึ่ง patch ใหม่เนี่ยเรากล้าพูดเลยนะครับว่า patch ใหม่ในปัจจุบันนะครับอาเซนกาเป็นตัวที่ฮีโร่แท้งเนี่ยเป็นตัวที่นิยมมากๆแล้วแบบเล่นกันแทบทุกตาเลยแบบเอาแท้งยัดหน้าใส่ carry หรือว่าใส่ mage เนี่ยทำให้แบบ mage ไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้คือถ้าสมมติจะทำแบบ จะทำให้เกมมันสามารถไปต่อได้เนี่ยคือต้องทำให้แท้งเนี่ยเจ็บนะพอแท้งถอยอะไรเงี้ยนะมันจะสามารถแบบดันเข้าไปได้ดันเข้าไปได้พวก carry ฝั่งตรงข้ามคือจะเล่นยากแล้วนะครับซึ่งอาเซนกาเนี่ยผมลองเล่นแล้วนะออกของเซตต่างๆทุกคนนะครับไม่สามารถที่จะละลายแท้งได้ดีเท่าที่ควรนะถ้าเทียบกับพวกตัวอื่นอย่างเช่น ที่ผมลองใช้ดูนะมีรอเรียวนะครับละลายแท้งดีมาเกงก้าก็ถือว่าดีเหมือนกันทุกคนมาเกงก้าที่ติด meta นะตอนนี้นะมีอาเซนก้านะ อาเซนก้าไว้ละลายแทงได้มาจ้าก็พอได้อยู่นะครับก็มีใครอีก เซฟิล่าก็ถือว่าละลายแทงได้ดีนะครับอีกนิดได้ยืนค้ำได้แล้วพวกนี้นะครับซึ่งอาเซนก้าไม่ค่อยตอบโจทย์แต่ว่าสามารถ skin สวยไหม skin สวยน่ารักนะแต่ว่าไม่ค่อยแรงมันจะแรงกับตัวเบาเท่านั้นแหละทุกคนแต่ว่าด้วย patch ปัจจุบันอะส่วนใหญ่เล่นแทงทุกคนแทงแบบเอาแข็งๆมายืนหน้าอย่างเช่นพวก โตลงโตโล่อะไรพวกเนี้ยโตลงโตโล่ทาร่าอะไรเงี้ยถ้าสมมติเราเอามันไม่ลงอย่างเงี้ยผมบอกกันเลยว่าเล่นยากทุกคนจริงอาเซนก้าไม่ตอบโจทย์เลยโอ้โหแล้วดูแทงแต่ละปัจจุบันดิมีเทนโตโล่ มีหน้าทาร่ายิบเน็ตสกัดอะไรพวกเนี้ยโอ้โหแต่ตัวลัมเบอร์เซเนียลอารัมโอ้โหแข็งๆทั้งนั้นอาเซนก้ารับไม่ลงแน่นอนทุกคนประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนี่ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าพิวจบคลิปวันนั้นแล้ว29ไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย